ไป อะไร วิดีโอ
น้ำวิทย์มาถึงที่ยายแหม่มแล้ว
ที่นี่มีคะนาไหมนะ
ก็มีเนี่ยคะนาเนี่ย
เดี๋ยวเราลงไปดูครับ มันยึด อ๋อเขาสูบไม้นี้ด้วยฮะ
หืม
ติดไปฟังก็ดี
สูบมาดีด้วยฮะคนละเจ้ากัน
ก็อันนี้ของเราเราดูแต่ของเราไง ของเราก็มาจากตรงนี้เนี่ยน้ำมาถึงตรงนี้ ทำแค่ นายายแหม่มแค่นี้เพราะว่าที่ตรงนี้ จะไม่ค่อยได้ข้าว
อ๋อถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วก็สูบน้ำเข้าอีก ประมาณ15 เซนก็สูบเขาน้ำเข้ามาเลี้ยงอีก
อันนี้ที่ เพื่อนบ้าน น่าจะประมาณเดือนนึง แต่ว่าข้าวความเขียวของข้าวอะสู้
อ๋อ แสดงว่าไอ้ปิ่งนี่เนี่ย หอยแหม่มเนี่ยมันเป็นดงชลหงมา ที่โจบอกว่าเพราะว่าที่พวกนี้ไม่มีโฉนดเลยนะเป็นที่ดงชลหงหมด
ใช่ใช่
แสดงไอ้
จริงๆอะมัน2 ไร่
ในโฉนดแล้วมาไล่ครึ่งใช่ไหม
มันไร่ครึ่งตรงเนี้ยแสดงว่าตรงเนี้ย
ก็ได้ไป
อีบิงเนี่ยเป็นดงชลหง
อ่า
คือพร้อม
คือไม่มีโฉนดไง
ที่จะเอาตลอดเนี่ย ถ้าเขาต้องการขยายที่ไว้
เอาคืน
ตรงเนี้ย
อันนี้ก็เอาข้าวเกินนี่ อันนี้ก็เอามาติดถนนเลย
อืม
นี่ต้องเข้านี่
ที่นี่ก็เป็นดงชลหงนั้น
อืม
เนี่ยโอ้เขาไม่เอาเยอะเนี่ย
นี่ก็
เนี่ยต้องทำ
ที่เรามาถึง หน้าถนนเลย ติดถนนใหญ่
ต้นสะเดานี่ต้นยิ่งใหญ่ อันนี้ของหลวงสะเดาเหรอ
ตรงนี้เราอาจจะมาทำเป็นร้านค้าตรงนี้ก็ได้ เราไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีนี่มันเป็นคลองนะป้าแป๊วอันนี้คลอง ของสาธารณะ
ไม่ทำทางไปเถอะทำทางไปใหญ่ๆแล้วเข้าไปทางไหนไปทำร้านทางไหนก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาชอบบรรยากาศ
ก็แล้วแต
ชอบบ่รรยากาศที่ว่า
ก็ต้องมีป้ายมีอะไรบอกนิดนึง
เดี๋ยวนี้ทำเลไม่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ โซเชียลมันพาไป
ไม่จำเป็นจะต้องติดถนนนะ ติดถนนอาจจะแรงนะมีทางเข้าไปเนี่ยมีถนนเข้าไปอะ
ตรงนี้เขาเรียกคลองโบสถ์ตำบลคลองโบสถ์
ทำถนนเข้าไป
กินก๋วยเตี๋ยวกันบ้างเลือกข้าวไปกินข้าว
โอ้ยกับข้าวอย่างอร่อยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวทำไมเรา เอ้า กิน เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดู
ก็ไม่รู้ว่ามื้อเที่ยงชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดู ไปกินข้าวแล้วตอนเย็นเราค่อยกลับมาดู
เดี๋ยวไปขัดไม้ก็พี่ปุ๊บวะ
ไถนา ไถนา
แย่เลยตะปู
เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปทำก็ได้เพราะมันไม่ร้อนไง เรามีที่พักแล้ว
คัดไว้ พรุ่งนี้ค่อยเอาไปตีก็ได้ หรือจะวันนี้ก็คงจะนั่นแหละ
อันนี้ขายอะไรแล้วเนี่ย
พักสักวันวันนี้
เหรอ โอเค
พรุ่งนี้ค่อยลุยกันแน่
พรุ่งนี้ค่อยลุยต่อได้
ดูเขาตีเทือกนาด้วย
เดี๋ยวเราจะได้เก็บ
คัดไว้ไปพรุ่งนี้นะ
บันทึกภาพเอาไว้
พอมันตัดอีกอะไรอีกอะ
วิธีการทำนา
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มจากแช่ข้าวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แช่ข้าว
ได้
แล้วก็ใส่
แช่ 26
ปุ๋ยไป ใส่ปุ๋ยไป
แช่วันที่26เนี่ยไง
แช่พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้25 แล้ว 26ถึงเอาขึ้น
เนี่ย ทำเป็นจดก็นั่นเองเนี่ยลืมอีก
เอาขึ้นมาแล้วก็
25 25 26 27เนี่ยก็เขียนไว้
27ถึงเอามานั่นได้
อืม
อืม
แช่25 พอเช้ามาก็เอาขึ้น
อืม
มาเอาผ้าคลุม
อืม
แล้วตอนเย็นก็รดน้ำ
เก่งเอาสูตรหนึ่งแช่ใช่ไหม
เดี๋ยวแช่ ของ
เดี๋ยวต้องหาที่
ม้าสีหมอกมีสูตรเดียวครับ ไม่ต้องสูตรหนึ่งสูตรสอง
อืมมันก็ดีอย่างมันไม่ต้องนั่นเนาะมีสูตรเดียว
เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวต้องหาถังไว้แช่นะ
สูตรเดียวเลย
แช่เม็ด
เดี๋ยวเรามาติดตามชมการทำนากันต่อนะคะ
ผงใส่ผง สับ